สวัสดีนะครับ ช่องคนรวยสุขนะครับ พาทุกท่านมากราบไหว้บูชาพระหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะครับ ซึ่งมีโอกาสผ่านมาที่จังหวัดสมุทรสงครามนะครับ เชื่อกันว่าใครได้เข้ามากราบไหว้บูชาพระ มาขอพรนะครับ ก็ทุกท่านได้ประสบโชคดีนะครับ มีความสุขความเจริญนะครับไม่ว่าจะเป็นทางด้านสุขภาพการค้าขายนะครับ โอเคครับผม วันนี้ผมจะพาทุกท่านเข้าไปรับชมบรรยากาศนะครับ ติดตามรับชมได้เลยครับ
บรรยากาศด้านในนะครับ นี่บรรยากาศด้านล่างนะครับ แล้วก็พาไปติดทองด้านบนนะครับ เลยครับผม ครับผมจะพาขึ้นไปข้างบนนะครับ นี่เข้ามาใกล้ๆเลยนะครับ สาธุนะครับ ขอบารมีปู่นะปู่นะ ครับวันนี้ผมพาทุกท่านนะครับ มาปิดทองนะครับ แล้วก็ กราบไหว้บูชาหลวงปู่หลวงพ่อนะครับวัดบ้านแหลมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ขอบุญ กุศลครั้งนี้นะครับ ส่งผลให้ทุกท่านนะครับเจริญรุ่งเรืองนะครับ ค้าขายร่ำรวยมีเงินมีทองครับผม วันนี้พามาเยี่ยมชมใกล้ๆนะครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปนะครับ บ๊ายบาย